ผมว่าพี่เข้าใจผม
โอเค ตอนแรกอ่ะ ตอนที่เราบอกโจทย์ไบรท์อ่ะ
ครับ
เรายังคิดเลยว่าจะวาดยังไง
นั่นน่ะสิ
วะ เพราะมันมีความแบบ ยากอยู่นิดนึง
อ่าอ่า
เออ
แต่ไบรท์ก็วาดแล้วถ้าถามเราเราดูนะ
เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม
เราว่าเคลียร์เอ
เออแล้วว่าชัดเจนชัดเจนถือว่าชัดเจนเลย
อ วินครับ
อ่ะลองทบทวนดูว่าไบรท์เขาวาดอะไร
ลองทบทวนว่าที่ไบรท์วาดไปเขาวาดอะไรบ้าง
เออลองดู ลองดูลองดูซิเอ๊ะเขาเขาวาดแบบไหนเขาขีดเส้นเขายังไง
พอขีดลงมา
เออ
แล้วเป็นวงกลม
เออ
อ่า
แล้วก็ขีดลงมา
เออ
อ่า
แล้วก็เป็นวงกลม
อ่า
เออ
แล้วก็มีกระยึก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 
อืม
เออ วินก็เลยตอบว่าเสื้อชั้นในครับ
ไว้
เอาไม่ใช่เหรอ
ยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ยังไม่ได้ตอบเลย
ไม่ใช่
เออเออ
ไม่ใช่
อ่ะวินพร้อมไหมฮะถ้าพร้อมตอบได้เลยครับ
โห
ไม่คือที่คือที่อธิบายอ่ะคือถูกกับที่วาดหมดเลย
และ
ใช่ถูกหมดเลย
อ๋อใช่ใช่จริงๆ
แต่คือมันคิดไม่ออกว่ามันเป็นรูปอะไรอะ
ลองจินตนาการสิ่งที่เขาวาดมาก่อนมันเป็นอะไรได้บ้าง
เออ
มีขีดลงมาเนี่ย
เป็นอะไรได้บ้าง
แล้วก็มีกลมๆนี่
แล้วก็มีวงกลม จึ๊ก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 เออ
ยึกลงไปด้วย โหที่ฉันใบแบบ
นี่มันมัน
ไอวาดวินไทย เดี๋ยวพี่อ๋องจะบอกโจทย์ให้
ได้ครับ โอเค
ครับ
โจทย์ข้อแรกคือ
ครับพี่ โอเคได้ครับโอเค
โอเค
โอเคนะฮะ
เออ
พร้อมนะ
อ๋อ